สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่บูธของรถยนต์ AVATR ที่งานมอเตอร์โชว์นะคะสำหรับงานนี้นะคะ รถยนต์ AVATR วันวันนี้ก็มีสีใหม่ล่าสุดค่ะ คือสี Liquid Caramel นะคะ ซึ่งเป็นสีที่สวยมากๆ แล้วก็เป็นสีพิเศษด้วยสำหรับท่านไหนที่ชอบรถยนต์ไฟฟ้าที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในโลก แล้วก็เป็นสีที่โดดเด่นแบบขับไปไหนก็ไม่เหมือนใคร ต้องมาดูที่นี่เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดก็ตามค่ะที่มาจองรถยนต์ AVATR ที่งานของเราที่บูธ AVATR นะคะกับ AVATR Eternity at One ค่ะ มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ จองวันนี้เฉพาะภายในงานนะคะ รับประกันภัยชั้น หนึ่ง ฟรี สอง ปีเต็ม แล้วก็มีเป็นฟิล์มเซรามิกแบรนด์ชั้นนำด้วย พร้อมกับของที่ระลึกอีกมากมายเลยนะคะ อยากให้คุณเนี่ยมาดูด้วยตัวเองว่ารถยนต์ AVATR วันวันนี้โดนใจคุณแค่ไหน รับรองนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณได้ลองสัมผัสหรือว่าได้ลอง test drive แล้วเนี่ยคุณจะต้องอยากได้แน่ๆ รับข้อเสนอสุดพิเศษที่ดีกว่าใคร คุ้มกว่าใครได้ที่ AVATR EternityAtOne นะคะ ยังไงมาเจอกันที่งานมอเตอร์โชว์ค่ะ